สวัสดีค่ะ ก๋วยจั๊บทำก๋วยจั๊บค่ะ กินอาหารแปลกๆใส่ลงไป ก๋วยจั๊บทำก๋วยจั๊บค่ะ กินอาหารแปลกๆเพิ่มเกลือนิดหน่อย เสร็จแล้วจ้า ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้า น่าอร่อยไหมคะ แซ่บ <laughs> อร่อยจังเลยจ้า ใส่รสดีจ้า ทีนี้ก็หอม ผักชีจีนและหอมต้น ชิมดูก่อน เสร็จแล้วจ้า น่าอร่อยไหมคะ ใส่รสดีจ้า เพิ่มเกลือนิดหน่อย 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 สวัสดีค่ะ ใส่ลงไป สวัสดีค่ะ ทีนี้ก็หม้อเดือด ก๋วยจั๊บทำก๋วยจั๊บค่ะ กินอาหารแปลกๆก๋วยจั๊บทำก๋วยจั๊บค่ะ กินอาหารแปลกๆ ใส่รสดีจ้า ก๋วยจั๊บทำก๋วยจั๊บค่ะ กินอาหารแปลกๆ เสร็จแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วจ้า ทีนี้ ใส่ผงชูรส ทีนี้ ใส่รสดีจ้า ก๋วยจั๊บทำก๋วยจั๊บค่ะ กินอาหารแปลกๆ สวัสดีค่ะ ใส่ผงชูรส น่าอร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะ ชิมดี ชิมดูก่อน ทีนี้ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วจ้า ชิมดี ชิมดูก่อน ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้า เสร็จแล้วจ้า เพิ่มเกลือนิดหน่อย ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้า สวัสดีค่ะ ใส่ผงชูรส ใส่กระเทียมเจียวลงไปจ้า สวัสดีค่ะ ใส่ผงชูรส